ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนพรเป็นของดีไม่ว่าปีนี้หรือปีหน้าปีไหนๆรับไว้ล้วนเป็นมงคลนะ <laughs> จะบอกให้
สะพานบุญคือ
สหกรณ์ออมทรัพย์สาธารณสุขทั่วประเทศ
สหกรณ์ออมทรัพย์สาธารณสุขทั่วประเทศ
โอ้ยชีวิต จะมีใครรักกันเท่าฉันรักเธอ จะมีใครรัก
ไม่ว่าวันนี้
หรือวันหน้า
ทุกวัน
ต้องดีกว่า
จะต้องดีกว่า
แม้จะผ่านพ้นปีใหม่มาแล้วสองเดือนแต่เราถือว่าปีนี้เป็นปีใหม่คือใหม่กว่าปีเก่าก็แล้วกันจึงเชิญท่านทั้งหลายไปชมกิจกรรมการให้พรแก่เจ้าหน้าที่และสมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์ชาปนกิจสงเคราะห์สาธารณสุขไทยกว่า สองแสน คนทั่วประเทศ
อยู่เพื่อตัวเองอยู่แค่สิ้นใจ อยู่เพื่อคนทั่วไป อยู่ชั่วฟ้าดิน
สสททเป็นอีกองค์กรหนึ่งที่ดูแลสมาชิกกว่า สองแสน รายทั่วประเทศให้มีหลักประกันแก่ชีวิตยามเมื่อวายชนหรือขณะมีชีวิตอยู่ด้วยเงินหมุนเวียนนับพันล้านบาทโดยไม่ต้องพึ่งพิงภาครัฐเลย
ปีนี้ปีที่ สิบสาม สมาชิกเสียชีวิตแล้ว เจ็ดพัน กว่าคน มอบเงินสงเคราะห์ให้ครอบครัวสมาชิกที่เสียชีวิต เจ็ดพัน กว่าล้านบาท สมาชิกมีชีวิตอยู่อย่างมีศักดิ์ศรี ถึงเวลาจากไป ก็ให้จากไปอย่างมีคุณค่าและมีมูลค่า
นี่คือสะพานบุญ
อย่างแท้จริง
อย่างแท้จริง
สส
สสท
ท ท
สรุปให้ดีๆดังนี้ดังนี้ว่าถ้าได้ผู้บริหารดีเม็ดเงินนับพันๆล้านบาทนี้ก็จะช่วยดูแลชีวิตคนได้กว่า สองแสน คนขอรับ
สสทท.
Beyond Together.
เราจะก้าวไปสู่สิ่งที่ดีกว่าด้วยกัน
นี่
สนุกจริงนาเกิดมาเป็นไทยสนุกจับใจโอไทยแดนทองพื้นดินอุดมสุขสมดังป้องรวมพี่รวมน้องรักกันมั่นยืนไม่โกรธเกลียดกันรักกันละทั้งวันทั้งคืนแต่จะยั่งยืนก็ด้วยคนไทย
ข่าวดีๆกับพี่คำรณจะเป็นปีที่แล้วปีนี้หรือปีหน้าคุณค่าแห่งความมั่นคงของชีวิตคือสิ่งที่ทุกคนต้องการนะ
มาเป็นไทยสนุกจับใจโอไทยแดนทองพื้นดินอุดมสุขสมดังป้องรวมพี่รวมน้องรักกันมั่นยืน
<laughs> จะบอกให้ นนทบุรี
ไม่โกรธเกลียดกันรักกันละทั้งวันทั้งคืนแต่จะยั่งยืนก็ด้วยคนไทย